ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นกลางเก่ากลางใหม่หรือรุ่นใหม่ ไม่มีใคร ลืมรากเหง้าของตัวเอง ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำวันนี้เนี่ย นะครับ ท่านเป็นต้นตอ เป็นต้นตอที่ก่อให้เกิดการละเมิดสถาบันกษัตริย์หรือเปล่า ท่านเป็นต้นตอ ที่ทำให้ ประชาชนหลายคนต้องเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อน แล้วทำให้หลายคนคิดว่าสถาบันกษัตริย์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง แท้จริงแล้วเป็นผลงานของท่านอย่างชัดเจน ซึ่งขณะนี้ก็สมใจท่าน นะครับพี่น้องประชาชนมีความแตกแยง มีความแตกแยกขัดแย้งกัน แต่วันนี้สิ่งที่ท่านภูมิใจนักหนาในการแบ่งแยกประชาชน กำลังจะกลับมาและมุ่งตรงที่ท่าน บนพื้นฐานของการ ร่วมมือร่วมใจ แบ่งเป็นกลุ่มต่างๆเป้าหมายคือ จัดการให้ท่านพ้นไปจากความเป็นรัฐบาล ให้ท่านพ้นไปจากการใช้อำนาจรัฐ